สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ นะคะ ถ่ายให้ชมดู ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องยูทูบ รอบๆ เลย ดูบรรยากาศรอบๆ นะคะ รอบๆ เอาคลิปนี้มาฝากทุกคน ข้าวออกรวงแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆ นะคะ ดูสิ ข้าวออกรวงแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดติดตามช่องยูทูบด้วยค่ะ บ้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ